ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ไอจีป๊อกภัสสรกร หลังถูกจับตานักร้องคำใบซุกเมียน้อย จากกรณีที่มีกระแสสะพัดสะท้านสะเทือนวงการเรื่องราวของนางเอกดังจับได้ว่าสามีฮิปฮอปซุกเมียน้อย ชาวเน็ตแห่จับจ้องความเคลื่อนไหวคนดังในโซเชียล ล่าสุดในเพจเจ๊มอยร้อยแปดก็แคปสตอรี่ไอจีของป๊อกภัสสรกรสามีมาร์กี้ราศรีโพสต์ภาพชามก๋วยเตี๋ยวชามเดียวที่กินหมดแล้ว และมีข้อความระบุว่ากินข้าวคนเดียวมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ อายุขนาดนี้แล้วทำไมเพิ่งมารู้พร้อมกับอิโมจิเหงื่อตกและระบุแคปชั่นว่าอย่าโยงกับข่าวเมื่อคืนไม่เกี่ยวกันเฮ้อในขณะที่ชาวเน็ตก็คอมเมนต์กันว่าอย่าโยงเท่ากับขณะที่ไปส่องไอจีของหนุ่มป๊อกล่าสุดวันนี้ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ป๊อกก็ได้โพสต์ภาพลงไอจีแล้วก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ถามกันรัวๆด้วยความเป็นห่วง บางก็บอกว่าขออย่าให้เป็นแดดดีเลย อาทิเช่น พี่ป๊อกคะ ข่าวที่ออกมามีความจริงไหม ช่วยตอบหน่อยค่ะ ไม่ใช่พี่คู่ที่เป็นข่าวนางเอกดังแฟนฮิปฮอปมีเมียน้อยใช่ไหมคะ เราจะไม่เชื่อจนกว่าทั้งคู่จะพูดตามค่ะ ขอให้อย่าเป็นจริง ขออย่าให้เป็นจริงเลย ตามตั้งแต่เช้ารักครอบครัวนี้ เป็นต้น เอาเป็นว่ารอฟังความจริงจากปากเจ้าตัวเองจะดีกว่า อย่าเพิ่งโยงกันไปมั่วๆนะจ๊ะชาวเน็ต
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ